โยโยโยสิบเอ็ดโมงเช้าเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอาค่ำคืนวันอาทิตย์บิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลา สองทุ่มเตะไวนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบิร์นลี่จะเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าลิเวอร์พูลครับเบิร์นลี่มี สาม แต้มจากการชนะ หนึ่ง แพ้ สอง เกมล่าสุดบุกแพ้แมนยูไนเต็ดมา สองสาม นะครับสกอตต์ปาร์เกอร์ก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างประตูมาตินดูบราฟกาเกมรับเอ็กดาวกับเอสเตดนะครับตรงกลางมีจอชคัลเลนกัปตันทีม แนวรุกก็นำโดยฮันนิบาลเมดบรีบรุนลาเซนจเดนแอนโทนีนะครับกองหน้าไลฟอสเตอร์กองหน้าทีมชาติแอฟริกาใต้ครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับลิเวอร์พูลนะครับแชมป์เก่าชนะมา สาม นัดรวด เก้า คะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาร์เซนอลมา หนึ่งศูนย์ นะครับอาร์เนสล็อตยังหมดสิทธิ์ใช้งานฟริมปงตัวใหม่ที่ยังเจ็บแล้วก็นักเตะส่วนใหญ่ก็ไปเล่นทีมชาติมาหมดนะครับก็แกนหลักประตูอลิซงเบเกอร์เกมรับเคอร์เคสฟานไดโกนาเต้ทีนี้อยู่ที่แบ็คขวาครับว่าจะถอยโซโบมาเล่นหรือว่าจะใช้คอนเนอร์แบรดลีย์นะครับส่วนด้านกลางกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์แนวรุกซาร่าโฟรินเวียสโคดี้กักโปอูโกเอกิติเก้ทีนี้กองหน้าตัวใหม่อย่างอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะร่างกายจะฟิตพอที่จะลงสตาร์ตตัวจริงเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเพิ่งจะมีเกมนัดแรกลงเล่นกับทีมชาติสวีเดนไปแค่ประมาณ ยี่สิบกว่านาทีนะครับในซัมเมอร์นี้ครับแน่นอนเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป สอง ฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลชนะไปกลับในบ้าน สามหนึ่ง เกมเยือน สองศูนย์ ก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อพอสมควรนะครับลิเวอร์พูลอาจจะเสียเปรียบเพราะว่านักเตะหลายคนไปเล่นทีมชาตินะครับถ้าเทียบกับเบิร์นลี่เพียงแต่ว่าโดยคุณภาพตัวผู้เล่นครับแม่ยิ่งได้อีซักมานี่ต่อให้สำรองมาแต่ว่าตัวเลือกมันก็จะเยอะมากหรืออาจจะออกสตาร์ตตัวจริงเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องเดาการจัดทัพของเนสล็อตดูแล้วเบิร์นลี่อาจจะมีหวือหวาทำได้ดีในเกมกับแมนยูแต่ว่าเกมนี้ไม่ง่ายครับสถิติก็บ่งบอกอยู่แล้วลิเวอร์พูลมักจะยิงขาดด้วยครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลนะครับลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะเบอร์ลี่ขาดถึง สอง ประตูได้ครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย